บัวจะพูดประวัติของ Mosaic คร่าวๆนะคะ Mosaic นะคะแล้วก็มีมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่ 400 ปีนะคะก่อนคริสตศักราชนะคะ Mosaic คืออะไร Mosaic นะคะก็คือศิลปะการตกแต่งชิ้นงานที่เอาขวดแก้วแล้วก็มาทุบเป็นเศษให้ละเอียดหรือว่าใช้กระเบื้องนะคะหรือว่าเป็นอะคริลิกในสมัยนี้ ก็เอามาตกแต่ง ตามถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยค่ะก็จะตกแต่งตามวิหารหรือว่าตามโบสถ์ตามอาคารสถานที่สถาปัตยกรรมหรือว่างานประติมากรรมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู กระเบื้องกันค่ะเป็นขวดแก้วกระจกแก้วนะคะที่สมัยก่อนเนี่ยมันก็เริ่มมานานแล้วล่ะค่ะมันก็มีมาตั้งแต่สมัยกรีกโรมันแล้วก็ขยายมาในแถบยุโรปซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาก็จะนำลวดลายประเภทนี้นะคะตกแต่งเป็นรูปเกี่ยวกับศาสนาคริสต์เป็นพวกพระเยซูหรือว่าเป็นนักบุญหรือว่า เนื้อหาทางคัมภีร์ไบเบิลนะคะ นี่เรามาดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีทำกัน อุปกรณ์นะคะ Mosaic เนี่ยเรามีวัสดุหลายอย่างมากเลยค่ะเราใช้ได้ทั้งเซรามิกก็ได้กระเบื้องเล็กๆนะคะแต่ว่ามันจะมีความยากในการตัดชิ้นงานหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างแข็ง แล้วการปูนยาแนวเนี่ยมันค่อนข้างช้าแต่ว่ามันก็สวยงามได้เหมือนกันบางอันเราก็จะใช้ อะคริลิกเนี่ยมันจะราคาถูกกว่า แล้วก็การติดต่อเนี่ยง่ายกว่าอย่างที่เราใช้วันนี้ค่ะมันเป็นแผ่นพลาสติกแผ่นอะคริลิกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันง่ายต่อการทำแล้วก็ราคาไม่แพงมากนักสามารถซื้อและทำได้จริงแล้วถ้าเกิดเราอยากได้ชิ้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถตัดได้ง่ายกว่าที่เราจะใช้เซรามิกนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีคีมปากนกแก้วคัตเตอร์กรรไกรเทปสองหน้าคีมหนีบแผ่นไม้หรือว่าเป็น product ที่ท่านอยากจะให้เป็น product อะไรอย่างเช่นกรอบรูปก็ได้หรือว่าเป็นกระเบื้องก็ได้นะคะ